Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจต้อง Essence
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ ก่อนจะไปอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยในส่วนของก้าวไกลเขาเตรียมที่จะเสนอยติในการแก้ไขประเด็นการตัดอำนาจสวนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนความเป็นไปได้เนี่ยมันมีไหมคะพี่เป๊ปซี่ เพราะว่าในส่วนของเอ่อเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยในประเด็นนี้
ใช่ใช่ เพราะวันนี้ก็เป็นประเด็นที่สื่อจับเรื่องที่คุณวิโรจน์โฆษกพรรค
ก้าวไกลค่ะ
ออกมาพูดในเรื่องนี้นะครับว่ามีเสียงพอเนี่ยซึ่ง ดูแล้วเนี่ยนะครับคือตอนนี้ในส่วนของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่เป็นเอกภาพอะ
อืม
ในเรื่องของแนวทางการทำงานเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นว่ามันควรจะตั้งสสล
ค่ะ
แล้วก็ยกทั้งชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่พรรคก้าวไกลเหมือนกับมองว่าถ้าไปตั้งสสลเนี่ยโอกาสที่จะเดี้ยงเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูง
อา มันก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าทางคุณวิโรจน์เนี่ยนะครับก็มาแถลงข่าวเหมือนกับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย รู้เรื่องก็คือในแง่เขามั่นใจว่าเสียงของฝ่ายค้านในส่วนคือก้าวไกลเนี่ยมีไม่ถึงร้อยมีห้าสิบกว่า
อืม แล้วที่เขาบอกว่าถึงเนี่ยเขาแอบไปรวมกลุ่มไหนของประชาธิปัตย์ด้วยไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดว่าทางกลุ่มอเวนเจอร์ของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมงานด้วยเนี่ยนะครับสิบกว่าเสียงมันก็ยังเฉียดเฉียดอาจจะไม่ถึงนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปวิเคราะห์กันนะครับในส่วนของเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเบรกสองครับ
ค่ะเบรกแรกนี้นะคะเราคุยกันด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยพี่เป๊ปซี่วันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของ Travel Bubble นะคือวันนี้ทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าเตรียมจะเสนอสบคถึงแผนในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม แล้วก็เห็นว่าจะสตาร์ทช่วงน่าจะเดือนสองเดือนสุดท้าย
ของปีนี้นะคะ
คือเดิมจะเอาเดือนตุลาคมเนี่ยแต่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยยังยังไม่น่าทัน
ไม่ทัน
แล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยที่เรารายงานก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่องของไม่ใช่เป็นการจับคู่ขนานละ
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวประเทศไหนที่มีความเป็นไปได้สูงมีกำลังทรัพย์เนี่ยนะครับ แล้วพร้อมจะมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสองอาทิตย์ขึ้น
กักตัวด้วยเพราะมันต้องมีกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
ใช่ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่มากนะครับแล้วก็สบค จะพิจารณาข้อกันซึ่งเรื่องนี้พอมาดูสถานการณ์ในเพื่อนบ้านอย่างในเมียนมาอะไรเนี่ยครับโอ้โหสถานการณ์โควิดนี่
โอ้
เป็นอะไรที่ยังต้องจับตาดูนะครับเฝ้าเฝ้าห่วง
ค่ะ
ซึ่งในช่วงของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขทำลายสถิติดีดไป สามแสน เลยครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่สี่กันยาเนี่ยนะครับดีดไปที่ สามแสนสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในขณะที่ตัวเลขวันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่ทำลายสถิติอีกอันหนึ่งก็คือตัวเลขติดเชื้อของอินเดียครับ
แซงหน้าบราซิลมาอยู่อันดับสองของตารางแล้วนะคะ
อินเดียนี่ประชากร หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ
ค่ะ
น้อยกว่าจีนนิดเดียวครับแต่ว่าการติดเชื้อนั้น สถิติวันที่หกนั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
เมื่อสองวันก่อนอยู่ที่ เก้าหมื่น เศษๆนะครับ
คิดว่าพีคแล้ววันนี้ยังพีคได้อีก
โอ้โหนี่แสดงว่ามีแนวโน้มจะทะลุไปถึง หนึ่งแสนไหมนะฮะ
ค่ะ
ไปดูตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ วันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตลงไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็ยังไม่ทำลายสถิติเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ในขณะที่ตัวเลข ในภูมิภาคนะครับฟิลิปปินส์นั้นก็ยังติดเชื้อสูงสุดอันดับหนึ่งนะครับ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ครับ และในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะครับเริ่มลงแล้วนุ่น
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ขยับอยู่ที่ ห้าพัน หกพัน นะครับแสดงว่าสถานการณ์อาจจะถึงจุดสูงสุดไปละ แล้วก็เริ่มลงในขณะที่อินโดนีเซียนะครับก็ยัง ตัวเลขติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ครับ มาดูในส่วนของเมียนมานะครับ
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า เนี่ยแต่ว่าตัวเลขล่าสุดที่เช็คก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับตัวเลขวันนี้ของเมียนมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
เสียชีวิต แปด คน แล้วก็ตัวเลขวันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก
โอ้
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสถิตินะครับ อย่างที่เคยรายงานแจ้งให้ทราบนะครับว่าระลอกสองของเมียนมานั้น เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมครับ ที่มีผู้ติดเชื้อจาก นอกประเทศเนี่ยแหละครับหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากวันที่ สิบหก สิงหาคมมาจนถึงวันที่ หก กันยายนนั้น ตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่สิบห้า ราย ในขณะที่ตัวเลขติดเชื้อนับตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่
เออ
ก็คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตขณะนี้ของเมียนมาเนี่ยอยู่ที่ แปด นะครับแล้วก็ สถานการณ์ในเมียนมานั้นที่รัฐยะไข่ครับรัฐยะไข่นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวโรฮิงญานะครับ ก็ทั้งหกเมืองใหญ่ๆเนี่ยของรัฐยะไข่เนี่ยยังมีเป็นมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้น ขณะที่กรุงย่างกุ้งนะครับ ก็มี ยี่สิบแปด เมืองครับมีการล็อกดาวน์เช่นกันแล้วก็เนปิดอร์เมืองหลวงก็มีสองเมืองที่มีมาตรการที่เข้มข้นซึ่งสถานการณ์ที่เมียนมาการติดเชื้อเพิ่มสูงตลอดเวลาเนี่ยนะครับก็ทำให้วันนี้ครับทางรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยครับก็มีการกำชับ ฝ่ายความมั่นคงทั้งสามกองทัพภาคเลยครับนุ่น
ค่ะ
เพราะว่าในภาคเหนือนั้นก็เป็นทัพภาคสามนะครับ ตั้งแต่แม่สาย ลงมาทางแม่สอดนะครับสถานการณ์ในแม่สอดนั้นนี่จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่แม่สอดที่
ค่ะ
แรงงานหลบหนีเข้าเมืองก็มีการควบคุมตัวเพราะว่าสถานการณ์ในภาคเหนือทางภาคภาคสามเนี่ยนะครับการหลบหนีเนี่ยทำได้ค่อนข้างสะดวกชายแดนนะครับนอกจากนี้ยังมีที่ภาคหนึ่งนะครับที่กาญจนบุรีก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการ ลักลอบแรงงานเข้ามาแล้วก็ในส่วนของภาคใต้เนี่ยที่ชุมพรที่ระนองซึ่งพลเอกประวิตรวันนี้ก็ได้กำชับนะครับในส่วนของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยการควบคุมในพื้นที่ชายแดนเนี่ยทำได้ยากมากเพราะว่าพื้นที่นี่มันมันเล็ดลอดข้ามชายแดนได้ง่ายๆเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ผ่านตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีการหลบหนีเข้าเมืองตลอดก็ต้องติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์ในเมียนมานั้นจะส่งผลกระทบต่อไทยหรือไม่ซึ่งการระบาดของไทยนี่ครับระลอกสองเนี่ยยังไม่เกิดนะ
อืม
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ติดเชื้อหนึ่งคนก็มีการตามในส่วนของผู้ต้องสงสัยนะครับเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยครับ
ค่ะ อ่า ซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการไทยเองก็ควรจะต้องคำนึงถึงตรงนี้นะคะ อย่าไปเห็นแก่ความถูก แล้วก็ไปจ้างแรงงานต่างด้าวที่เขาเข้ามาผิดกฎหมายมันมีความเสี่ยงนะคะ
ใช่ครับก็ไปดูจากเมียนมานั้นไปดูในภูมิภาคไปดูที่วิกตอเรียหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาตัวเลขวิกตอเรียวันนี้มาให้ดูอย่างที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เคยคาดการณ์กันนะครับว่าทางการวิกตอเรียเนี่ยเขาประมาณการครับว่าภายในกลางเดือนกันยายนเนี่ยตัวเลขน่าจะต่ำครึ่งร้อยคือต่ำห้าสิบ
ค่ะ
แต่วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ
อ้อ
ลงมาสี่สิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นในส่วนของ รัฐวิกตอเรียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยครับติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหกพันสองร้อย เสียชีวิต เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับในขณะที่รัฐวิกตอเรียเนี่ยก็ ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เสียชีวิตสะสม หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
อ๋อ
ก็คิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับคือวิกตอเรียนี่ก็
เป็นส่วนใหญ่เลยแหละ อืม
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของออสเตรเลียทั้งประเทศ
ค่ะ
ในขณะที่ผู้เสียชีวิต หกร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับจากทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยก็คิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็สถานการณ์ในวิกตอเรียนั้นวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีแดเนียลแอนดรูเนี่ยครับก็บอกครับว่ามาตรการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับระยะสี่ที่มีถึงวันที่สิบสามกันยายนในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมีการต่อไปอีกครับถึงสิ้นเดือนกันยายน
ค่ะ
เหตุผลก็ทางนายกออสเตรเลียเนี่ยครับรัฐวิกตอเรียเนี่ยก็มองว่าสถานการณ์ล็อกดาวน์มาตรการสี่เนี่ยนะครับระดับสี่เนี่ยได้ผลนุ่น
อืม
มันทำให้ตัวเลขติดเชื้อเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนมาเนี่ยครับเทียบกับหนึ่งสิงหาเนี่ยหนึ่งสิงหาเนี่ยครับใช้มาตรการเข้มข้นเลยตั้งแต่วันที่สองเพราะว่าติดเชื้อนี่ทะลุไปเกือบสี่ร้อยนะครับแล้วก็ไปสูงสุดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วพอมาหนึ่งกันยาเนี่ยครับลงมาเจ็ดสิบมาเก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบสาม แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก หกสิบสาม
เออ
แล้ววันนี้ครับลงไปที่สี่สิบเอ็ด
ลงต่อเนื่องเลย
ซึ่งแดเนียลแอนดรูก็บอกครับว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นจนถึงสิ้นเดือนนะครับและเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่เมลเบิร์นเนี่ยก็มีการชุมนุมประท้วง
โอ้
เพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่พอใจการใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นนะครับออกมาชุมนุมประท้วงก็มี มีการปะทะกันแล้วก็มีการจับกันคือใน ในออสเตรเลียนั้นก็คงจะมองในเรื่องของเสรีภาพนะฮะว่าพอมีมาตรการเข้มข้นอย่างเงี้ยก็เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพไป
ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ทั่วโลกครับ ยอดสะสมผู้ติดเชื้อทั่วโลกนั้น ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนครับ
ค่ะ
แล้วยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับ ตัวเลขการเสียชีวิตครับวันนี้ลดลงไปอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสอง ครับก็ลงเรื่อยๆนะครับจาก
อืม
ห้าจุดห้า
ค่ะ
หลายเดือนก่อนหน้านี้นะครับในขณะที่ผู้ติดเชื้อสูงสุดเป็นอินเดียนะครับแล้วอินเดียนั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วคุณนุ่น
ค่ะ แซงหน้าบราซิลเลยนะคะ
เพราะว่าตัวเลขขยับมา เก้าหมื่นสอง วันเลยนะครับวันก่อน เก้าหมื่น เศษวันนี้เก้าหมื่นหนึ่ง
วันเสาร์นะคะ แล้วก็มานี่เลย
ซึ่ง ผู้ติดเชื้อสะสมของอินเดียอยู่ที่ สี่ล้านสอง นะครับแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ หกล้านสี่ แต่ว่าเสียชีวิตติดเชื้อสะสมติดเชื้อรายวันของสหรัฐอเมริกา สามหมื่นหนึ่ง ครับอันดับสอง
ค่ะ
อันดับสามบราซิลนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน อันดับสี่โคลัมเบีย แปดพัน อันดับห้าเปรูครับในขณะที่ผู้เสียชีวิตนั้นสูงสุดอันดับหนึ่งอินเดียครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อันดับสองไปบราซิลมาสหรัฐอเมริกาไปโคลัมเบียแล้วก็ไปเม็กซิโกครับ
ค่ะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังประมาทไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ย ดี หก หนึ่ง สี่ จี ที่มีมีความสามารถในการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมากกว่าเชื้อตัวแรกเนี่ย สี่ถึงหนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ
ซึ่งซึ่งตัวที่เจอล่าสุดของไทยที่ติดเชื้อคนหนึ่งนี่ครับขณะนี้ยังยังไม่ยืนยันใช่ไหม
ยังไม่สรุปว่าเป็นสายพันธุ์ G หรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอติดตาม
เพราะสายพันธุ์นี้มันก็จะระบาด รวดเร็วแต่ความรุนแรงเนี่ยมันจะน้อยกว่าเดิม
อืม เออพูดถึงเมื่อวานนั้นไปเดินห้างนะคะ ไม่สแกนนะไม่เขาไม่ค่อยยิงอุณหภูมินะ
อืม
แล้วก็เรื่องของไทยชนะเนี่ยก็กาดตกกันจริงๆ
อืม
ก็ขอความร่วมมือว่าช่วยกันนะคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันสามารถพลิกกลับมาได้ทุกเมื่อนะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าว่ากันต่อวิเคราะห์การเมืองกันถึงแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สสรเกิดขึ้นได้ไหมหรือควรจะแก้ไขเป็นรายมาตราดีกว่าวิเคราะห์กันต่อช่วงหน้าค่ะ
ชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทาง และทุกการเดินทางจะเติมเต็มความหมายให้ชีวิต เป็นเจ้าของ All New Corolla Cross วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้
เสียงคลิกเหล่านี้เป็นเสียงที่วาฬสเปิร์มพูดคุยกัน พวกนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะเรียนรู้มากกว่านี้ เกรกจะต้องหาวิธีที่จะติดกล้องที่ดีกว่านี้
New สิบแปด
Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจต้อง Essence
กลับมาช่วงนี้วิเคราะห์การเมืองกันหน่อยนะคะ หลังจากที่โฆษกของพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ออกมาแถลงข่าวนะคะ บอกว่าตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยเตรียมที่จะเสนอยติในการปิดสวิตช์สวนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็มั่นใจเหลือเกินว่ายังไงเสียงก็พอจะเสนอได้แน่
อืม อืม ครับ เพราะว่าแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นพูดมาตลอดชัดเจนในเรื่องของสวนะ
อืม
คือไล่ไปตั้งแต่สองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง
ค่ะ
แต่เห็นคุณวิโรจน์บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเล่นประเด็นสองเจ็ดสองก่อน
อืม
ก็เหมือนกับ
อำนาจสวในการเลือกนายกอะนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับว่ามาตราสองเจ็ดสองเนี่ยว่าไงสองเจ็ดสองหัวใจสำคัญเลยก็คือให้ทางวุฒิสภาเนี่ยนะครับสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
มามีส่วนร่วมในการที่จะลงคะแนนเลือกนายกนะครับ
อืม
ก็ต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งสสทั้งหมดห้าร้อยนะครับวุฒิสภาเนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับครึ่งหนึ่งก็ต้องสามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
ประเด็นสองเจ็ดสองก็เป็นประเด็นใหญ่ครับที่มีการพูดกันตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็สวหลายท่านก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ยก็หยิบประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วบอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเนี่ยคุณวิโรจน์เนี่ยนะครับก็บอกในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเสนอแล้วก็มั่นใจด้วยครับว่าเสียงสนับสนุนเนี่ยจะต้องมีผู้ลงยติร่วมเนี่ยนะครับหนึ่งในห้าของห้าร้อยของสสเนี่ยนะครับซึ่งก็คือหนึ่งร้อย
ค่ะ อืม
ผมผมฟังคุณวิโรจน์พูดผมก็มานั่งนึกเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
ขัดแย้งกันเนี่ยค่อนข้างรุนแรง
เพราะว่าคราวที่แล้วเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วย คือตั้งแต่แรกเลยที่ก้าวไกลเขาถอนชื่อออกจากญัตติของพรรคฝ่ายค้าน
ใช่ครับแล้วก็มีการพูดให้สัมภาษณ์กันเหน็บแนมกันตลอดก็พูดถึงแนวทางการทำงานในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยมองว่าตั้งสสรเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะดูทิศทางในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลในขณะที่พรรคก้าวไกลนี่นะครับเดิมเนี่ยก็เสนอร่วมญัตติกับในส่วนเพื่อไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาถอนออกประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่สบายใจว่าเอ๊ะมันน่าจะเดินทางไปในทิศทางเดียวกันไหมก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยในส่วนของแกนนำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเสนอญัตติในเรื่องสสร
ค่ะ
ซึ่งก็ไปสอดรับกับแนวทางของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแต่ว่าทำไมคุณวิโรจน์เนี่ยถึงมาแถลงมั่นใจว่าในสัปดาห์หน้าชื่อเนี่ยครบหนึ่งร้อยแน่
ใช่ อืม
เดี๋ยวไปดู จำนวนสสของฝ่ายค้านหน่อยนุ่น
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับจะได้เห็นว่าโอกาสจะถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นไปได้หรือไม่ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วย
อืม
เป็นไปไม่ได้เลยนะนุ่นเนี่ยดูตรงนี้นะครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ
ไม่ถึงร้อยใช่ไหมค่ะ
และก้าวไกลเนี่ยมีแค่ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ลบสองร้อยสิบสองเนี่ยนะครับได้เจ็ดสิบแปด
เออ
ก็คือหมายความว่าพรรคฝ่ายค้านอื่นๆทุกพรรคเนี่ยครับ
ที่ไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยมันไม่ถึงร้อย
เอาด้วยเนี่ยนะครับเอาด้วยเนี่ยครับก็ได้แค่เจ็ดสิบแปด
เออ
แล้วก็ถ้ารวมประชาธิปัตย์นะครับประชาธิปัตย์เนี่ยผมให้เต็มเหนียวนะครับสิบคน คือมีเขามีอ้างว่ามีสิบสี่คนนะครับเอาสิบสี่ไปเลยแล้วกันเจ็ดสิบแปดบวกสิบสี่เนี่ยก็มาแค่เก้าสิบสอง
อา มันก็ไม่ถึง ร้อย อยู่ดี
แล้วก็ในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับที่บอกว่าจะได้เสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเราก็รายงานวิเคราะห์ในเรื่องของคุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ค่ะ
ที่ออกมาแถลงข่าวนะครับแล้วก็พูดถึงจุดยืนของกลุ่มคือก็เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มกบฏ
อา
แล้วก็ในกลุ่มเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่ผมวิเคราะห์มาตลอดนะครับว่าเป็นความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ไม่พอใจการทำงานของคุณจุรินทร์
อา
แล้วก็ สะท้อนออกมาในในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็เสนอที่จะยื่นญัตติแต่ว่าในส่วนของคุณสาธิตเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ที่จะไปยื่นญัตติเพราะว่ามีมีสิบคนเอง
ค่ะ
ก็ต้องไปร่วมกับพรรคก้าวไกลค่อนข้างแน่นอนนะครับ
โอ้
แล้วถ้าคุณสาธิต ตัดสินใจไปร่วมลงมติเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ทางการเมืองนุ่น
แล้วอย่างงี้จะต้องยังไงคะ พรรคประชาธิปัตย์จะไปยังไงต่อถ้าเป็นแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเสนอแก้สองห้าหก
อืม
แต่ว่าในเรื่องของหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยสองเจ็ดสองเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้เอาด้วยเพราะพรรคพรรครัฐบาลเนี่ยนะครับไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าต้องดูครับว่าในส่วนของก้าวไกลที่ประกาศไว้นะครับว่ามีเสียง
ค่ะ อืม
สนับสนุนเนี่ยเกินหนึ่งร้อยเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยถึงไหม
เออ
ดูแล้วนี่ไม่น่าถึงแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือกลุ่มของคุณสาธิตเนี่ยจะมาลงชื่อด้วยเนี่ยจริงหรือไม่
เออ
ถ้าคุณสาธิตกล้ามาเนี่ยนะครับโอ้โหแสดงว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่
มันต้องสุดแล้วจริงๆนะคะ
อืมแสดงว่าต้องขัดแย้งกันรุนแรงนะครับเพราะว่าคุณสาธิตนี่เรียกตัวเองเลยไม่ใช่นักข่าวเรียกนะ
คือนักข่าวเขาถามว่า เอ๊ะ แล้วกลุ่มที่เห็นด้วยมีกี่คน แกก็บอกว่า งั้นต้องไปนับก่อนว่ากลุ่มกบฏเนี่ยมีกี่คน
ก็ก็ดูอยู่นะครับสิบถึงสิบสี่แต่เอาเข้าจริงๆถามว่าเวลาโหวตเนี่ยจะได้ขนาดนั้นหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเพื่อไทยไม่โหวตด้วยสัปดาห์หน้าผมว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอเรื่องสองเจ็ดสองเนี่ยไม่น่าได้เลยเพราะเสียงจะไม่พอ
อ๋อ ทีนี้มันมีวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่จะมีการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ อืม
มันจะออกยังไงคะ มันจะสสรอยู่ไหมคะอย่างนี้
เพราะประเด็นสสลก็เป็นทิศทางที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาผลักดันขับเคลื่อนตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ฟังความเห็นของสวหลายคนนะครับ
เออ
มีคุณกิติศักดิ์
ค่ะ
คุณกิติศักดิ์ก็ยอมรับว่าอยู่หนึ่งในหกสิบ
หกสิบกว่า
ที่ผมรายงานเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมีการตั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มอิสระนะครับแล้วหกสิบคนเนี่ยก็คือเห็นว่าไม่ควรตั้งสสล
อิสระ อืม
ที่น่าสนใจอีกท่านหนึ่งครับคือเสอู้ครับ
ค่ะ
คนนี้ นักการเมืองโทษครับผผู้ชมติดตามสถานการณ์ที่ไม่ได้เกาะติดยาวนานอาจจะไม่คุ้นท่านนะครับแต่ว่าเสอู้เนี่ยเคยเป็นอดีตเสนาธิการทหารเนี่ยครับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชก็เป็นสวแต่ว่าไม่ใช่ในส่วนของคสชนั่นนุ่น
ค่ะ
สวเนี่ยนะครับบทเฉพาะกาลเนี่ยกำหนดสวไว้สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกสองร้อยก็มาจากกรรมการสรรหาที่คสชตั้ง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทหารหนึ่งร้อยยี่สิบ
อา
แล้วก็จะมีกลุ่มพลเรือนที่ต้องบอกว่ามีความใกล้ชิดกับคสชอะไรเนี่ยครับแต่ว่ายังมีอีกห้าสิบคน
อา
ที่มาในส่วนของกกตเนี่ยครับจัดเลือกมา
เลือกกันเองมา
แล้วเสอู้เนี่ยครับอยู่ในส่วนนี้
อ๋อ
ความเห็นท่านเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเสอู้พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะครับ บอกว่าถ้าการแก้เนี่ยนะครับไปสสรเลยเนี่ยมันอาจจะเกิดการเผชิญหน้ากัน
อืม
แล้วไปร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับมันก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าทำไมต้องร่างทั้งฉบับ
ค่ะ
ประเด็นไหนในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหาอย่างเรื่องสองเจ็ดสองเนี่ยเสอู้ก็เห็นว่า ไม่ควรที่จะคงอำนาจสวเนี่ยในส่วนที่จะมาเลือกนายกเพราะไม่มีความจำเป็นละ
ค่ะ อืม
แล้วต่อพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถสนับสนุนใครก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้ามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรวมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้สองร้อยห้าสิบสี่
คือหมายถึงว่าเกินกึ่งหนึ่งของสภาล่างอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ว่าสองเจ็ดสองเนี่ยนะครับบังบังเอิญสองเจ็ดสองเนี่ยไประบุว่าให้เอาสวเนี่ยมาร่วมด้วยเพราะคงกังวลเกรงไปว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับหลังเลือกตั้งเพื่อไทยอาจจะได้เสียงข้างมากแล้วเกินกึ่งหนึ่งก็เลยต้องสวมาช่วยแต่ว่าพอมันมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วคนที่เห็นด้วยกับการปิดสวิตช์สวในเรื่องของเลือกนายกเนี่ยนะครับก็มีหลายท่าน
อืม
มีคุณคำนวณมี
คุณวันชัย
คุณวันชัยนะครับมีเสอู้นะครับ หรืออย่างในส่วนของคุณกิติศักดิ์
อา
รัตนวราหะเพราะฉะนั้นแนวโน้มในวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยครับก็คงต้องดูทิศทางส่วนหนึ่งเนี่ยคงต้องดูนายกรัฐมนตรีแหละว่า
อืม
ท่านเนี่ยมองในประเด็นนี้ยังไงเพราะว่า ก่อนเข้ารายการนี่นะครับผมก็คุยกับสวในปีของคสช
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยคงต้องดูว่านายกเนี่ยจะจะยอมให้มีการตั้งสสรหรือไม่
ค่ะ
แต่ถ้าให้ฟรีโหวตเนี่ยนะครับชัดเจนเลยครับโอกาสที่จะตั้งสสรเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลยผมก็เรียนถามว่าแล้วเป็นไปได้ไหมที่นายกเนี่ยจะให้มีการตั้งสสรสวท่านนี้ก็บอกว่าก็เป็นไปได้เพราะนายกอาจจะซื้อเวลาไหมก็คือตั้งสสรก็ยังใช้เวลาอีกปีถึงสองปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลดกระแสกดดันแต่ถ้าเกิดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับแล้ว ทางนายกรัฐมนตรีเห็นว่าการตั้งสสรนั้นอาจจะเป็นทางหนึ่งในการคลี่คลายสถานการณ์ก็น่าจะมีการตั้งสสร
โอ้ ก็เรื่องนี้ก็ต้องว่ากันต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เสียงทางฝั่งของสวเนี่ย แนวโน้มไปในทางที่ว่าแก้เป็นรายมาตราดีกว่าอย่าเป็นสสร
เยอะมากเยอะมากเพราะว่าถ้าถ้าเราฟังเสียงช่วงสุดสัปดาห์นะครับความเห็นไปในทิศทางนั้นหมด
โอ้
แล้วก็ถ้าเราไปไล่ดูนะครับสองร้อยห้าสิบเนี่ย
อื
หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็คือคงจะฟังวิปแหละ
อ๋อ
ก็คือฟังรัฐบาล หกสิบ นี่ชัดเจนไม่เอาด้วยแล้ว
อืม
มันก็จะมี ห้าสิบ ในส่วนที่กกตเนี่ยครับเลือกมา
ค่ะ
ห้าสิบ นี้อาจจะมีความเห็นเป็นอิสระแล้วก็ตั้งสสรแต่อย่าลืมนะครับมันต้องได้เสียง แปดสิบสี่
ถึงจะ
จาก สองร้อยห้าสิบ
ใช่
การแก้ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับถึงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าปัญหาการปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงความคืบหน้าการเจรจาสันติสุขเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจต้อง Essence
ช่วงนี้ติดตามกรณีเหตุปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะเบื้องต้นมีคนร้ายเนี่ยเสียชีวิตด้วยกันสองรายจากการถูกวิสามัญแล้วก็หนีไปสี่หนึ่งในสองคนร้ายเนี่ยคือมีนายเจอารงบาเฮงนะคะซึ่งคนนี้เนี่ยมีหมายปวิอาญาเก้าหมายด้วยกันและยังเคยเป็นผู้ที่ก่อเหตุบริเวณปากาฮารังที่ไปจัดการกับชุดชคตด้วยนะคะก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ อืมเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ต้องบอกว่าลดความรุนแรงลงไปเยอะแต่ว่าเดี๋ยวไปให้ดูคลิปเหตุการณ์ที่ปะกาฮาลังหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะจำได้เพราะเป็นคลิปที่ว่อนสถานการณ์ในช่วงนั้นก็คือชคบเนี่ยนะครับถูกถูกโจมตีนะครับโดยทางกลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ย
ค่ะ
จนเกิดการ ปะทะกันในครั้งนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ
ขาเข้าเมืองใช่ไหม
อืมขาไป อ่า น่าจะไปยะทางยะลา
อืม ปล่อยเล่นไปเลย
เป็นเหตุการณ์ในช่วง เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เจ๊อาลงบาเฮงเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อืม
ซึ่งเจ๊อาลงบาเฮงเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น อาร์ เค เค คนสำคัญครับที่เคลื่อนไหวในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
ค่ะ
แล้วก็หนองจิกด้วยนะครับ ผมอยากจะเท้าความไปถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนครับครั้งนั้นเนี่ยชลบ ที่ลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับสิบห้าคน
ใช่
ถูกโจมตีเนี่ยครับโดยกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เสียชีวิตนะครับในครั้งนั้นเนี่ยครับ แล้วก็จากเหตุการณ์วันที่หก พฤศจิกายนมาเนี่ยนะครับทางแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็ได้บังคับคือก็คือมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็มีการชี้แจงทำความเข้าใจกับอันนี้ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชชลบที่ ที่อำเภอเมืองยะลานะครับเสียชีวิตแล้วหลังเหตุการณ์ครั้งนี้แม่ทัพภาคที่สี่ท่านก็สั่งให้มีการ
ค่ะ
ติดตามจับกุมเนี่ยครับแล้วจากวันที่ หก พฤศจิกายนมาเนี่ยนะครับก็มีเหตุการณ์เนี่ยครับสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเนี่ย เจ็ดแปด ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ชลบในส่วนของ อาร์ เค เค เนี่ยนะครับเสียชีวิตที่ผมไล่นับเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด คน
โอ้
ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกดดันและก็การบังคับใช้กฎหมายนะครับที่แม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ หก พฤศจิกายนเพราะในครั้งนั้นเนี่ยเป็นความสูญเสียที่ทางแม่ทัพภาคที่สี่ก็เห็นว่าต้องต้องใช้มาตรการตอบโต้นะครับด้านการทหารรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับมายาโกะลาเต้ครับบนนะครับ บนซ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ซอบีหลำโซ
ค่ะ
ก็เป็นสองแกนนำสำคัญในเคลื่อนไหวในพื้นที่สี่อำเภอของสงขลานะครับแล้วก็ยังมีอาดืนัสคาบัตนะครับที่อยู่ช่องกลางอันล่างสุดนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตาเซอำเภอเมืองยะลามีเหตุการณ์ปะทะกัน
ค่ะ
ไปดูอีกช่วงหนึ่งนะครับสามกรกฎาคมปีหกสามนั้นก็มีอันวาดือละแมครับปวิอาญาสี่หมายอันนี้ก็จากการบังคับใช้กฎหมายเช่นกันแต่ว่าเหตุการณ์ที่สำคัญอีกการหนึ่งก็คือเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคมก็คือเมื่อช่วงกลางเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับในครั้งนั้นเนี่ยก็มีอาหามะจาจ้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับที่เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยปวิอาญาสิบสองหมาย
อืม
ก็ถูก เสียชีวิตนะครับก็วิสามัญเพราะว่าเจ้าหน้าที่ประกาศโทรโข่งให้วางอาวุธก็ไม่ยอมนะครับ
ค่ะ
แล้วกรณีนี้ครับก็มีการนำไปสู่การดำเนินคดีกับภรรยาของอาหามะจาจ้า
อืม
ก็คือนางมะทรงอาลีนะครับซึ่งศาลก็เพิ่งตัดสินไปเมื่อสองวันที่ผ่านมาในความผิดที่ช่วยเหลือสามีในเรื่องของการเอาซิมโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปใช้ในการก่อเหตุความไม่สงบ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นผลต่อเนื่องนะครับจากการบังคับใช้กฎหมายที่แม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยท่านก็กำชับหลังจากเหตุการณ์ชลบนะครับแล้วก็จนจนเกิดการปะทะบังคับใช้กฎหมายเมื่อวานนี้ที่อำเภอเทพาแล้วก็แกนนำอีกสองคนก็เสียชีวิตอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ถึงความคืบหน้านะครับในเหตุการณ์ในพื้นที่คาดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยครับจะมีข่าวใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามครับ
รอติดตามกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ